สบายดีเนาะสบายดีภาษาจีนเนะาะภาษาจีนก็สิภาษาเราเป็นสบายดีเนาะถ้าเป็นภาษาจีนเน,ะนาะหนีห่าวหนีห่าวเนาะหนีแปลว่าเจ้าเนาะหนีแปลว่วาเจ้าค่อยแปลว่าวอเนาะถ้าเขาจะว่ากู้ในะหญ่เราหรือว่าครูบาอาจารย์เขาจะสิว่านินเนาะนินหะ่าวเนาะนินหา่าวน,ะนินห,านนห,าาหน่านะวมะก็ได้ทานสบายดีโบเนาะ ส่วนใหญ่ก็ใช้ไซน้ำคูบาอาจารย์เนาะลาวื่อเนาะแปลว่าอาจารย์เลาชื่อเนาะลาว <GO av uther> ื่อ <liter> นินหาเนาะกะบริเกงภาษาจีนนีอยังด้อกับสิมาเบาเล็กๆน้อยเนาะเพราะง่ายคิดฮอดคิดถึงเนาะคิดฮอดเนาะภาษาจีนก็ว่าเสีย หนีเนาะวอเสียงหนีคอยคิดฮอดเจ้าเนาะวอแปลว่าคอยเสียงแปลว่าคิดเนาะคิดฮอดคิดถึงประมาณนี้เนาะหนีแปลว่าเจ้าวอเสียงหนีเนาะถ้าว่าหนีเสียงว่มาเจ้าคิดฮอดคอยบ่เนาะหนีเสียงว่มามาก็แปลว่าบ่เนาะถ้าว่าเป็นจํานวนหลายเป็นท่หลายๆเป็นมูเป็นเพื่อนเนาะพวกเจ้าเนาะภาษาลาห้องพวกเจ้าเนาะอ่า ภาษาจีนก็ว่าหนีเมินเนาะหนีเมินเนาะหนีเมินพวกเจ้าประมาณนี้นะเนาะพวกพวกคุณเนาะถ้าเป็นภาษาไทยมันบอกหนีเมินเฉียงบ่มาพวกเจ้าคิดฮอดคอยบอ่ไบอบ่มาเนาะ หักคอยโบอไอแปลว่าหักเนาะบบก็คอยมาแปลว่าโบอไอโบมาโบไอหน,นอีเนาะโบไอหน,นอีหนคอยหักเจ้าเนาะโบอไอหน,นีเนาะเบาเล็กๆหน่อยๆเนาะเพื่อจะได้เป็นครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนาะก็ะย่างมาทักทายซืซ่อๆเนาะถ้าจะถามซื่อเนาะถามซื่อว่าเจ้าซื่อยังเนาะภาษาจีนว่าจะไหนเนาะ 你叫什么名字？你叫什么名字？喏，你叫什么名字？叫什么名字？喏，他们可答，t 叫，喏，叫个名字，名字，我叫，贝，喏。เราบอเจียวตู้ชัน o ันเนาะก็อยู่ซื้อตู n ชันชันเนาะก็ประมาณนี้เนาะยินดีที่ได้หูจักเจ้าเนาะเริ่นสื่อนี้เห็นเก้าส รื่นสึกหนี很่兴เนาะรื่นสึกหนเ้ี很高งดีใจนนั่แปลว่าดีดีใจหรือว่าดีใจที่ได้หู้จักกับเจ้าเนาะดีใจที่ได้หู้จักเพื่อนๆอยู่ในนี้ะเนาะว่ารืู้สึกหนี很่兴เนาะดีที่อด้หู้จักกับพวกเจ้าค่อยดีใจเลยกับประมาณนี้ะเนาะเอาสักนีดกันเนาะซี่ซี่แปลว่าขอบใจเนาะขอบใจเลยซี่ซี่ 非常感谢，非常感谢ขอบใจเลยนาย,ายขอบใจเลยนายเด้นะ bye นะเอเนาะบายบายเนาะเฮาจะว่าบายบายเนาะภาษาจีนกับบาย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 กับประมาณนี้เลยเนาะไปก่อนเด้อบาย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 